ร่วมกันทำบุญ
ไปกับรถคุณรัตดาก็ได้นะคะ
ได้ได้หน้าปากร้อย
อ่า
ไม่มีรถใครมีรถไปเดินพักจะไปตามรักกันเยอะหน้ามาด้วย
ท่านจึงให้คุณรัตดาไปเป็นตัวแทนท่านที่หมู่สองและแดงเป็นตัวแทนท่านมาที่หมู่แปดนะคะท่านบอกว่า เขาบอกว่าทางนี้นะในเมื่อมาพร้อมมาแล้วเลือกใครนะคะเพราะว่าท่านมาหมอสำราญสั่งมาว่าในเมื่อได้ประธานแล้วขอให้เลือกเลขานะคะและประธานนี้นะคะ ประธานเนี่ยเมื่อวันที่สิบสี่มีนานี้นะคะวันวันที่สิบนี้จะไม่มีการประชุมนะคะ
ให้คนที่พร้อมที่จะเวลาไปประชุม ให้พร้อมที่จะไปกับเราได้ ซึ่งคิดว่า ในในความรู้สึกใส่ มีความคิดได้ว่าจะจะ
เสนอได้ครับผมเลือกนิดหนึ่ง ผมเป็นกรรมการ
ทุกคนที่ว่า ไว้เนื้อเชื่อใจตัว
อ้าวปรบมือหน่อยครับเออ ได้ได้
ได้ <laughs>
คนป่าคนดอยเรียนน้อยบางไม่ได้เรียน หัดอ่านหัดเขียนเรียนรู้งูปลาปลา ทุกวี่ทุกวัน ทำงานอาบเหงื่อตั้งหน้าหากินหล่อเลี้ยงกายาตามประสาคนป่าคนดอยเป็นหนุ่มเป็นสาวมันเหงาให้คิดออกเรือนมาอยู่เป็นเพื่อนช่วยกันหาเผือกหากลอยเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ทางป่าทำไรเลื่อนลอยสร้างวิมานบนดอยเป็นนกน้อยในรังจนจน แต่พอเมื่อวานฟ้ามันเธอพลันเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มหน้าใสไม่เคยแปดเปื้อนดินโคลนจากเมืองกรุงไกล ฝักไฟไปด้วยรถยนต์วิมานของ คนจนจนถูกชิงถูกชนด้วยรถโฟวี ไปอยู่กรุงเทพสักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้โลกอยากลอยดังมา ไปอยู่กรุงเทพเจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้าบาโบราณสักคำไม่มี
คนจนคนดอยคนเขา ถึงมีภูมิลำเนาแต่บัตรประชาชนไม่มี พกยาทันใจ เอาไว้แทนใบขับขี่ รถยนต์ก็ยังไม่มี รถเมล์ก็มาไม่ถึง แต่พอเมื่อวานฟ้ามันเธอพลันเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มหน้าใสไม่เคยแปดเปื้อนดินโคลนจากเมืองกรุงไกล วักไขว่ไปด้วยรถยนต์ที่มานของคนจนจนถูกชิงถูกชนด้วยรถโฟวี ไปอยู่กรุงเทพสักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไปอยู่กรุงเทพเจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้าบาโบราณสักคำไม่มี ลอยลอยลอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย ดอยดอยลอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอยไปอยู่กรุงเทพสักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไปอยู่กรุงเทพเจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้าบาโบราณสักคำไม่มี ไปอยู่กรุงเทพสักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไปอยู่กรุงเทพเจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้าบาโบราณสักคำไม่มี ไปอยู่กรุงเทพลอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางค คืนดอยดอยดอย ดอยดอยดอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย